ປ້າດ ພີ່ນ້ອງ ເດືອນຂຶ້ນແລ້ວນະ ອໍ ເຈົ້າເຮັດໄດ້ ພວກເຈົ້າຍັງໄມ່ເສັດອີກ.
ງານເໝົາ.
ສະບາຍດີຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳໆ ມັນບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ເບິ່ງໃນກ້ອງຄືຍັງບໍ່ມືດ ແຕ່ມັນມືດແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ປົກກະຕິມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ແຕ່ໃນກ້ອງ
ໃນກ້ອງຍັງແຈ່ມ ພໍດີ.
ເຈົ້າເບິ່ງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າເບິ່ງໃນກ້ອງ.
ເອົາ ເດືອນຈົນຂຶ້ນອີ່ຫຼີ.
ເດືອນຂຶ້ນແລ້ວກໍຍັງວ່າ
ແຫ້ງນານເບິດໃນກໍດີ.
ເອີ ແມ່ໃຫຍ່ປະເທດຕ້ອງໄປຊື້.
ບໍ່ພໍແລ້ວເນາະ ໝົດແລ້ວເນາະ ໝົດອີ່ຫຼີ ໄປຊື້ອີກ.
ໂອ້ຍ ຂອງເຮົາກໍພໍດີພີ້ນະ ເຈົ້າພັດອັນນັ້ນຍັງເປັນໄຮ່ໃຫຍ່ໆ ຂອງເຮົາພໍດີ. ມັນບໍ່ແມ່ນບໍ່ພໍດີ ອັນນີ້ມັນພໍດີ ອັນນີ້ຄົນພໍດີ. ເວົ້າແລ້ວຊິບໍ່ໃຫ້ໄດ້ຮອດແປງດຽວກໍຊິບໍ່ໄດ້ ກໍຊິໂພດ.
ຈັ່ງພໍແລ້ວ ມັນຈະບໍ່ວ່າຈັກ
ໃນໃສແມ່?
ວ່າລົງຂຸມແລ້ວມັນເກັບຂຶ້ນນຳ.
ບໍ່ໄດ້ສາມສີ່ໄດ້ ສາມໄດ້ນະ.
ແມ່ໃຫຍ່ໄດ້ເກັບ.
ບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍເດີຈ້າ.
ເກັບຂຶ້ນນຳ.
ຫຼາຍ ສອງສາມກິໂລຂຶ້ນ.
ມັນອອກລູກຈັ່ງພໍ.
ມັນບໍ່ພໍດອກ ເຮັດໄດ້ກໍບໍ່ພໍ ເຊື່ອຂ້ອຍນີ້.
ບໍ່ພໍ ອະໄລກໍມັນຫຼາຍ.
ບໍ່ພໍກໍໃສ່ມັນເບິດໄວໆ.
ໂອ້
ວັນໜຶ່ງຢາກເບິດ.
ມັນບໍ່ເຫັນຮຸ່ງດອກ.
ກໍບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນ.
ຜູ້ປວດຂີ້ກໍປວດ.
ຂີ້ເຫຍໄວ້ທີ່ຊັກ
ດອກຂີ້ເຮົາເອງ.
ຂີ້ຫ້າມຂຶ້ນ. ອີແມ່ສາລະພາບວ່າຂີ້ເຫຍ.
ໂອ້ຍ ຊີວິດກະເສດຕະກອນ.
ໂທລະສັບບໍ? ໂທລະສັບໃຜໂທມາ?
ກໍ່ກວນ.
ບໍ່ແລ້ວຂອງເຮົາ ເຮົາໄດ້ຍິນສຽງແຊັດມາຢູ່.
ໄປແມ່.
ຂອງເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ໃຜໂທຕອນຄ່ຳຕອນມືດ.
ເຫັນບໍ່ເຮັດວຽກ.
ໂອ້ ໂຕະຍາມ ເອີ ຢ່າມັນແທນນະ.
ວ່າແລ້ວວ່າລາວ
ມັນບໍ່ຕ້ອງຫາຜົວມັນ ມັນຢູ່
ມືດເລີຍນີ້ ມືດເລີຍ. ໂອ້ ມາ
ຕັ້ງມັນໄວ້ໃສ່ກະຖັງນັ້ນ.
ຂຽດນ້ອຍຈົນອອກຊ່ວຍນະ.
ໃຊ່ ຂຽດ ຂຽດອອກ.
ຂຽດນ້ອຍແກະອອກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້.
ຂຽດ.
ຍັງຄ່ະ.
ເດືອນ
ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ມືດເດີ.
ເອີ ເດືອນຂຶ້ນແລ້ວນະ.
ເດືອນຂຶ້ນ
ເດືອນຂຶ້ນແລ້ວ ເຮົາຍັງບໍ່ຂຶ້ນຢູ່.
ທາງບ້ານເຮົາມືດ ທາງພຸ້ນແຮ່ງບໍ່ມືດເທົ່າໂຄລາດ.
ເອີ
ກູເຮັດຂອງກູ ກູອັນນັ້ນ ກູຍັງໄດ້ຂຶ້ນແຕ່ເວັນ.
ພຸ້ນເດ້ ທາງພຸ້ນຍັງບໍ່ມືດເດ້ ທາງພຸ້ນ.
ວັນລະມື້ ນີ້ແລ້ວ.
ທາງພຸ້ນຍັງບໍ່ມືດຊ້ຳ ທາງພຸ້ນມືດແລ້ວ.
ຕາຍບໍ່ ປານນັ້ນນະ ພ້າວເຮັດຂອງເຮົາບໍ່ໄດ້ສໍ ໄປເລື້ອຍໆຂອງເຮົາຫັ້ນ. ບັດມາເຮັດປວດຂີ້ກໍບໍ່ໃຫ້ຂີ້
ປວດຂີ້ກໍບໍ່ໃຫ້ຂີ້
ກູຊິລ້ຽງເມຍດອກ.
ຍ່ຽວຄາໝອງ
ເລືອດແຊ
ບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ໃນ
ສັ່ງກິນເລີຍ ມື້ອື່ນຄັນໄປຕະຫຼາດ.
ເພື່ອແລ່ນລົງມາກໍ ໂອ້ຍ
ແມ່ນບໍ່?
ເພື່ອໝູ່ກໍຢາກແລ້ວເບິດແຫຼະ.
ซุ่มคิดบัดนี้ขึ้น
โอ้ยเตะแล้วแล้วว่าเฮากำลังสิลง
ขึ้นไปนี่เพิ่นอยากแส่โดนแล้วแผนเพิ่นจะขึ้นนี่เนาะ โอ้ย อย่าเว้า
เอ๊ะเพราะว่าเพิ่นหัวทัน
อย่าเว้า
บักลาไปตัดผม
ว่าไปตัดผมเนาะให้อ้าย
แม่ใส่แล้วตัวน่ะแม่
มันให้อ้ายมันสิเว้าบ่กินนี่
เปิด กล้องหน้าผัด
ศูนย์ มันให้มันศูนย์อ้าย
มืด
น้องฟ้ามาเหยียบให้แน่ลูกเหยียบ
มืด
เดี๋ยวนี้ก็ซุเพิ่นก็เข้าห้องน้ำพากันถือ
อัน เหยียบอันนี้ได้แตกแตนเหยียบ
เหยียบยังเหยียบปุ๋ย
ศูนย์อ้ายมันน่ะได้อีแตกอีแตนอยู่
อีแม่ก็เข้าห้องน้ำก็ถือโทรศัพท์เข้า
นะไป
อ้ายบ่ให้จกคือ
อันนี้ก็เข้าห้องน้ำก็ถือโทรศัพท์เข้า
มันเป็นสไตล์เป็น
นี่แต่ละ
ถมปุ๋ยหนู
ไปนะพ่อใหญ่เหอะ
เราบ่เห็นหุ่งเลยเด้
เบิดแล้วยาบางพอละ
ยัง
ขอบใจ
ปฏิเพาะได้ผู้น่ะ
โอ้เลยยังครึ่ง
ไม่ใช่
นี่
<laughs> ใช่
พอดีแล้วนะคุมนี่
ยัง
วัด
ตัวนี้แม่นบอกบ่แม่น
กุดกุด
ตึ๊บลงได้
โอ้ย
นี่น่ะบ่ตึ๊บ
<laughs> จนบ่เห็นอิหยัง
หนาวเด้พี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาวบาดนี่
เออ
เทิงลมเทิงหนาว
หนาวเลยนี่
มันพอดีเป๊ะๆนะ
อุ๊ย
เอาในมันก่อน จะได้มาใส่อยู่สนนึง
โอ้ยลมหนาวอุ้ย ว่าสิอาบน้ำแต่เว้นซะดอก
อาบน้ำเตเบกเตเบ้นเด้อว่าสั่นมื้อนี้ค่ำสั่นค่ำยังบ่ได้เมื่ออยู่ เอาสมมาสู่กันกินปวดขี้ปวดเหี่ยวละบาดนี้
เอาฮุบตีนกันแหละ พอแล้วบ้าพอแล้วนะเบิดเลย
หวยน้อยๆก็บ่ดดคือเอ้ยใส่หมู
พอ
มันงอกขึ้นมาบ่เหรอ
แม่นมันงอก
ควันขึ้นมาบ่ยัก
ขึ้นทั้งควัดขึ้นมานี่ก็ได้ วัดจะคือ
เจ้าและขวัญ ทมไปนำเก็บขึ้นนำ
ยังบ่ได้ปลูกหลายใหญ่ๆมื้ออื่น
ก็เจ้าก็จูด จูดอันต่อเฟืองพี่น้อง
คำควันขึ้นมาเลย เบิดบาทนี่พี่น้องป้องปลายพี่หนาพี่ฮื้อพุ่นเด้อ
เย่ตอนนี้เป็นเวลา17 โมง
17 โมงเลย
เนาะ
10เออ
ค่ำปานนี้ฮะก็17 โมง
อ้าวมันมืดไวเลยเดี๋ยว
เอาฮัก 5 โมง
มันมืดไว
เฮ็ดฮอด2 ทุ่มแล้วคันเป็น
<laughs>
เออ
เอาไปต่อ
วันละค่ำ
ไปกันต่อ
เออฮัก5 โมงหนึ่งได
5 โมง 47
แม่ฮัก 5 โมงหนึ่งได
5 โมงจักนาที
5 โมง 47
โอ้
สิ6 โมงแล้ว
ปกติอัน5 โมง
สิ
8 โมง
อัน
7 โมงแล้วสิอิหยังเกาะสิ6
ยังอยู่ได้ในอยู่เถียง
โมงแล้ว
ยังบ่ได้เบิดยังได้หลายคุ้มอยู่
หัวกินแล้วกันยังบ่
<laughs> บ่จักเทื่อ
เบิดแล้วบ่แหละผ้าเบิ่งแนมมึงดูลูก
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ไปเทใส่คุ้มเสื่อง
บ่เพิ่นผู้กูบ่
นั่นแต่ของกูบาทนี่มื้ออื่นพอแหละ
ยังเลยพ่อ กูปีกกูปีกบอกพ่อใหญ่ว่าพาร้านเมื่อเลยเด้อว่ามันขันเมื่อเลยบ่ละเออเมื่อลอยจะสิมาหยังวะนา
เออ
งูมา
ปานนั้นเลยกี่โมงมา
ก็แม่นคมเล่าแล้วเราก็เมื่อเลยแล้วมันมือ
โอ้ยหนัง
ได้
ให้ที่แม่นความ
ว้าวล่ะ
หมาก็ได้นะ
ลาวเลย
เล่านะเล่านะลักษณะ
แล้วนี่กี่โมงมาคือเก่า
ต้องสั่งเราก่อน
นอกจอนี่บ่เห็นเลยเด้พี่น้องบ่เห็นหมาไหนหมาตัวสีดำน่ะบ่เห็นเลย
คุยใส่แน่
<laughs> แต่ในกล่องยังเห็นอยู่
วัดละบ้า
นี่นะสาวไผ่ก็บ่เห็นแล้ว
ไป
ใช่อีนางหรือบ่
ດູປາກອອກບໍ່? <laughs> ເບິ່ງປາກ ອອກບໍ່?
เฮ้ยนะเออเสียมเฮาบ่โฮมไว้รถไถเด้อ
เย็บ
มามาสิคุยน่ะ
ใช่แน่เลย
หือ
ไปเห็นกระจุกใหญ่เหรอ
เย็นตีนเด้
เอาคูดไว้เน่มันสิบ่เห็นมืออื่น
อ้าวยังหน่อยเอิ้นพอดีปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เอาซะมันก็สิพอดี
ເອົາໄປບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອເອີໄປໂທນເອົາແລ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງຜູ້ແລ່ນເລີຍ
เออ
ແລ່ນ
บ่ได้กี่ตัว
ແລ້ວ
เก็บลูกถ้วยซ้ำนี่เอาไป
ແປັບໜຶ່ງເຮົາເກີດເຮົາເຢັນຕີນເຮົາຕອນນີ້ເຮົາປັກເຮົາປາຕີນ
ถ้าแม่นเฮายอมน่ะเอ๊ะ
ອ້າ
บอกเขาแม่เฮาใส่ซองใส่ซอง
เอ้องานเหมา งานเหมา
เอาของเจ้ามาใส่แล้วตอกลักไว้บ่ได้เจ้าบ่กดเอาของ
เดือนขึ้นแล้ว เดือนยังไม่เต็มดวง อุ๊ยคืองามแท้
ร่ำแล้วพี่น้องจ้าขนาดปลูกดินนี่ดิ
ปลูกถั่วดินยังซ้ำนี่โอ้พี่น้องเอ้ยจะมาเป็นตาหนายเฮ็ดเวียก
เรื่องก็เอาไป
จนเดือนขึ้น
เดือนขึ้นคนยังบ่ขึ้น
หัวยิงหัวยองคนเฮ็ด
ปวดพูนพูนคุณกูกระพูน
มืดอีหลีเด้อจนแนมบ่เห็นหยังเลย
เก็บแม่ใช้
เอามานั่งเลยเนี่ยตัวนี้ ปวด
บัดในกล้องเราคือยังเห็นอยู่
เฮ็ดกล้องอันนี้นะ
<laughs>
แม่นะ
เออ
ชัดเจน
กล้องอันนี้
มันสีเขียวก็ยังเห็นสีเขียวอยู่
กล้องอันนี้นะมันงามยามค่ำ
พวกเขาเจ้าไปเยื้องหยังอันนั้นน่ะ
เฮ็ดบาทนี่เล็กอันนี้คอยเฮียใช่ปะ
เอ้า
ซ้ายบาทนี่
โอ้ยเด็กน้อยเขาลิ้นจะเขาเล่นไปใช่ไหม
ว้ายเห็นเขาก็บอกเอาไว้
เอาเข้าลิงกันบอก
เออหาเด้อบ่อื่นบาทนี่
เขาลิ้นนะเห็นเขามานั่งในรถไถ
เดี๋ยวกันบาท
คือเขาจับเล่นไปเล่นมาอยู่
ว่า สิเอาเมื่ออันถามบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวได้บาทนี่นะ
เอาก็ได้ในมือจ้ะนะ
โอ้ยน่ายเด้บาท
เลขหยัง
เห็นเขานั่งไอ้นี่นะตอนเที่ยง
เอ้ย ว่าจะเอาเมื่อชวด
ก่อนเขาจะขึ้นไปนะ
เลขหยังอ๋อเลขอันใส่อันนี้นะ
เพราะว่ามันรุดหาใช้มาใส่เด้บางทีบ่ได้บ่ฟู
มันอิหยัง
หาเด้อแม่บ่อื่นนะ
หาหยัง
เห็นเก่ง
มันก็แล้วเท่านั้นแหละบักไหนแหละเป็นคนจับนะ
บุกตะวัน
โอ้ยบักตะวันคำแห้งกันแล้วคำเทศไทยยังสิไข่อยู่
ลูกคือบ่บอกคือบ่เอาน้ำลานเห็นอยู่ก็ได้
เอ้ามันก็ลืมเลยเนาะบ่ได้สินั่นเห็นเขาจับอยู่นะแต่เที่ยงบุญตอนเราไถแล้ว
แล้วโลด แล้วบักตะวันยังแล้วโลด
แล้วบักตะวันว่าหมู่เรื่องหมู่ราว
เป็นนกหยาผมว่าจะ
ชุบเขานั่งอันนี้เขาจับดิ้นในนี่
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວນ້ອງຟ້າກໍຈະຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ຈ້າ. ດຽວຊິເມືອແລ້ວ ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳ ຄ່ຳແລ້ວ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳອີກ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍງານເໝົາຈົນຄ່ຳຈົນມືດ.
ກ້ນເຫ່ຍນະ.
ເຫຼັກກົ້ນມັນ.
ມັນຫາບໍ່ເຫັນດອກ.
ບາຍບາຍ. ຕອນນີ້ກໍຈະຫາເຫຼັກອີ່ຫຍັງ.
ເຂົາຈັບມັນເປັນເກ
ມັນຫຼຸດ
ມັນຫຼຸດນະ ມັນຫຼຸດ.
ບໍ່ເຫັນດອກ ມືດວ່າແຮງ.
ກົ້ນມັນ ຫົວແກ້ງນະເຫັນຢູ່ ກົ້ນ.
ຖືບໍ່ເຊື່ອມື້ອື່ນ.
ຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ.
ຫາເບິ່ງເດີ້.
ບາຍບາຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຄັນຢູ່ນຳມື້ນີ້ຢູ່ ຢ່າມັນ
ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.